นี่ ปลาอะไรเอ่ย โอ้ยไอ้ดุกครับผม อะไรตัว สวีดัสสวัสดีครับผมมาอีกแล้ว หมายเก่าหมายนี้ครับ มาหาปลาดุกกินกันพี่น้องครับหมาย บอกว่า นี่แหละพ่อได้ปลาดุกปลาคอเนี่ย โอ้บ่ได้มาโดนหรอพี่น้องหมายนี่ หมายลุยน้ำเขา มาล่าสุดก็พอได้อยู่เด้ได้ไปลาบอยู่เด้ มองได้ละน้ำเล็กๆ มีแต่แห่งไปนาครับเว้าเลี้ยงน้ำ มันมีเพิ่มขึ้นมาจากเทีย มันแรงคักปีนี้ แรงจักซี่กะ หาอยู่หากินจักซี่ล่ะพี่น้อง บ่คือปีฝนดี ปีฝนดีเดี๋ยว ใส่เบ็ดมวน ใส่น้ำ ให้นะ นี่ก็ได้มาใส่น้ำจังซี่ หวยน้ำน้อยๆ ปลาน้อยๆ ผมว่าบ่ได้มาโดนแล้วมันสิ กินดีอยู่หรอวะ 2-3 อาทิตย์แล้วไหม หมานี่บ่ได้มาไหม จีกเดือนก็หายากยากพี่น้อง มันแห้งมันแรงหลาย นี่พ่อกับไปก้นให้คือเก่าแล้วครับ บ่ได้ก้นเองหรอก หาก็ได้บ่หลายดอกพอได้ใส่แต่ละมือไป พอได้มีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง บ่มาหาใส่ บ่ ได้มีคลิปลงพี่น้อง ล่าสุดว่ามีคนมาใส่เบ็ดอยู่ แต่ว่าเขาเจ้าใส่เบ็ดคัน ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะ แต่ว่าได้บ่ได้ถาม เบ็ดโฟมพอได้เปรียบ มันกลืนได้ครับปลา เบ็ดคันมันดึงโกงๆลงมาแล้วมันก็คาย ได้เปรียบเบ็ดคัน นี่เรามองน้ำเลิกจำได้อยู่นี่กอหญ้านี่ เดี๋ยวก็ไหลไปหากันเหมือนละโฟม ไปพี่น้องขอใส่ก่อน เดี๋ยวก็ติดตามกันเบิ่งครับ หมายลุยน้ำเฮาคือเก่าแล้วครับ ใส่น้ำเลยก็ดี ลงไปอยู่ในน้ำไปละยามยามมวนกุบ โอ้ยลมแห้งพี่น้องลมแห้ง พัดเบ็ดไปกองกันอยู่พุ่นหมดเหรอ ใส่น้ำฟัง โยนไว้น้ำฟังเอาครับไม่ค่อยอยู่ โยนไว้กลางๆไม่ได้เลย ลมพัดหนีหมด ลมแห้งครับมื้อนี้ ไหลไปกองกันเบิดละพุ่น เป็นสิบๆหลัง แถวนี้มีหญ้า ไปน้ำหญ้าเลยอยู่ อย่างสุดท้ายครับ ประมาณ40หลังนะครับผม อาจสิบ่ถึงก็ได้ เพราะว่า ขาดไปเนี่ย ขาดเนี่ยซ่อมเนี่ย ก็เฮ็ดเพิ่มมาเรื่อยอยู่หรอวะครับ เบิ่งพี่น้องบ่ได้มาโดนๆนี่ สิคือบ่หมายนี่ โยนไว้ทางกลางลอยไป ลอยเข้าพุ่นหมด มื้ออื่นลุยน้ำ ลุยน้ำยาม ใส่ดูคักเด้ครับหมายนี่ ตั้งแต่เหยื่อหวก เหยื่อหวกก็ใส่ 3-4 เที่ย เหยื่อขี้เดียนเป็น10ครับ เป็น10รอบแล้ว มันบ่มีหม่องใส่ แต่จำเป็นแล้วครับผม ต้องมาหาอยู่ หากินน้ำหม่องเก่าๆจั่งซี้ ฮ้อนก็ฮ้อนเด้อนี่ แดด แดดก็ฮ้อนคัก ไป <coughs> เจอกันมื้อเช้าครับ เหยื่อนี่ก็เอาไว้ มื้ออื่นใส่อีก เบ็ดกวางกันเบิดล่ะ มันลอยมาพี่น้อง ลอยมากวางกันเบิด สวีดัสสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ พี่น้อง โอ้ ผุ้นครับ ถืกอยู่พี่น้องครับ ผุ้น ปลาดิ้นอยู่ผุ้น ผุ้นครับ โฟมดิ้นอยู่ แจ๋ว เห็นแล้วหลังถืกอะ เฮ้อ เฮ้อ แจ๋ว ลากไปกลางน้ำ พุ้ย พุ้ย หลังพุ้นก็ถืกครับ พาโฟมแล่นอยู่พี่น้อง ฮู้ ว่าแล้วตัวหมายนี่มันเข้าท่า ว่าสิมาโดนน่ะ มองหันว่าแม่นหม่อง โอ้ย น้ำเลิกซ้ำพี่น้อง พุ้นน่ะ พาโฟมแล่นไปพุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ย อู้ แล่นเร็วเลย แล่นบักเร็วครับ พี่น้อง หลังนั้นแล่นบักเร็วเลย หลังนี้ติด เอา แล่นแล้ว แล่นแล้ว พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หลังหนึ่ง นี่หลังหนึ่ง บ่รู้ปลาหยัง น้ำเลิกแท้ ผมจำได้เลยหม่องนี้ น้ำเลิก เดี๋ยวนะ ทดสอบก่อน แม่นอีหลีพี่น้อง ต้องใส่แนวเขี่ยเอา เดี๋ยวครับผม ขออนุญาต อึ๊บ อู้ ตกอีกแล้ว อู้ ขึ้นมาก่อน เออ เบิ่งเอาโลด จำไว้ เมื่อย เลิกครับ นี่ ปลาอะไรเอ่ย โอ้ยไอ้ดุกครับผม มาละตัว หนึ่งแต้ม ปลาดุกมันตัวงามอยู่นี่ พี่น้องครับ เห็นปะ สวยๆ ขับไปหมองเก้ากัน <coughs> น้ำเพียงคอเลย น้ำเลิก โอ้ยเงียบบ่เหมือน แถวนี้ว่าน่าที่มีปัญหา จำได้ว่ามีหม่องเลิกหม่องเดียวล่ะ เดี๋ยวขอเช็คก่อน <laughs> เฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้อง เหยื่อบ่เหมือดเสย นี่ครับ ถือรังนี่ครับ พาเรียนบักเลี้ยวเลยนี่ บ่รู้ปลาอย่างเลยครับ ลุ้นกัน ปลาอะไรเอ่ย เฮ้ย หลุด อุ้ย พี่น้องครับหลุดครับผม อู้ยตึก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 ไปเลยคือมันขาบซื่อๆ โอ้ย มาสั่งเสียหนอ หลากแดนอย่างดี ฮ่าฮ่า แต้มเดียวมันไปกองกันที่ผุนเบ็ดเท่า สึกลากไปเพราะครับ อึ๊บ เงียบบ่ค่อยเหมือนดอก หวังว่าสิเป็นปลาลากไป ลากเข่าอุ้มนะสามหลังเลย หวังว่าน่าจะเป็นปลานะพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันเมืองครับ ตรงนี้ถือปลาอะไรจากหลัง มันบ่ลากเข้ามานี่หรอก โอ้ โอ้ยเหี้ยบ่หมด ใช่ไหมเอ่ย คือบ่ดิ้น โอ้ยปลาดุกตัวบักย่างงามครับตายซ้ำ โอ้หลุนลาบพอดีเลยพี่น้อง โผล่ขึ้นมาน้ำบ่ได้ นะตัวยางงามครับ เสียดายตายบ่เป็นหยัง ไว้ท่าหนึ่ง นี่แหละครับผม วิถีชีวิตการหากิน นี่แหละครับ ลุยจากหน่อยช่องเฮา ลุยน้ำ บ่ถือกับว่า ขามไปอยู่ฟังพี่สองหลังครับ พุ่นไกลๆพุ่น บ่รู้ว่าถือบ่ จะได้สองตัว ลมพัดไปบ่ฟังนั่น คือปลาลากไป ผมใส่ไว้น้ำปลาอยู่เด้ เดี๋ยวต้องปลาดุกเลยพี่น้อง สองแต้ม เงี้ยบางหลังกับบ่หมด บ่ค่อยหมดเลยเงี้ย เพราะว่าปลามันบ่มีแล้วล่ะ ปลาสิหมดแน่แล้วล่ะ จักผู้ใดมาหากินแน่ ทั้งกลางมองทั้งว่านแห ทั้งใส่เบ็ด เดี๋ยวรุ่นสองหลังที่ขามไปกันครับ ถือบ่ ถ้าบ่ถือเข้าก็ มีตุนแล้วล่ะสองตัว เป็นนิ่งๆ ความหวังสุดท้ายสองหลัง มื้อนี้มาสวยจักหน่อยพี่น้อง นิ่งโพดไหม ลมพัดขามมาสื่อหรอวะ บ่ดิ้นเลย อย่างนี้ดี ลมพัดขามมา หลังนี้ก็สิคือกันล่ะครับ สองตัวเนี่ยแหละพี่น้อง ได้ลาบอยู่ดอก ได้ปลาดุก หุ้ย มันห้อยหลุดติครับนี่ คือพันจังสี่ เสียกมันสั่น โอ้น้ำตื้นลงอย่างคัก มีพาโฟมไปทางพุ่นหรอวะ มีปลาคอใหญ่พาไปหรอวะ ไปพี่น้อง โอ้เมืองเขาทางนี้ขี้ลายครับก็ทางผมอยู่ ขึ้นได้ค่าคืบ เดือนสิงหาเหรอ ปลายเดือนสิงหาเหรอหัวจะขึ้นได้ค่าคืบ มันสีใหญ่วะล่ะครับ น้ำกับบ่มี มาดูผลงานกัน2แต้ม โอ้ตัวนี้ตาย ตัวใหญ่ตายพี่น้อง แต่ว่าหนึ่งแซบได้ปลาดุกน้านี่ ปลาดุกน้าแท้ๆนี่ ปลาดุกน้าแท้ๆครับ สวยๆให้ยายกินกระแซบนะพี่น้อง ช่วงนี้บ่ค่อยได้ปลาดุกเลย ไม่ต้องมาได้ มาหมายนี่ก็ได้รวดแล้วพี่น้องครับบ่ต้องห่วง บ่พลาดดอก สองตัวพอได้อยู่ได้กินพี่น้องครับ มือละซ้ำนี่ล่ะมันแห้งมันแห้งมันแห้งมันแรงหลายก็ได้ หาพอได้อยู่ได้กินซื่อๆดอก แต่ละมือ มีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันซุมื้อนะครับผมติดตามไปเด้อช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับ ช่องน้อยๆของคนอีสานบ้านเฮา ทั้ง YouTube และก็ Facebook Fanpage สองช่องทางครับมักมองใดก็เข้าไปเมืองกันได้ สองช่องทางละ หาอยู่หากินกับธรรมชาติธรรมดาแหละครับผม อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ ขอบคุณหลายๆครับเจอกันใหม่คลิปต่อไป เดี๋ยวขามไปใส่ฟังพุ่นก่อน น้ำมันเหลือน้อยฟังพุ่น หาลังเถื่อมันกิน ไปครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง สวยแล้ว